สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอลชี่ทุกๆคนเนาะว่าผมมาพอกับสาพงสินเก่าสินเคยเมื่อนี้ห้าสิบพามากินอาหารสันสูงนี่อาหารสันสูงเด้อยพี่น,อน้องทาไหมผูกขมอนขมอนว่าภาษาเป็นดัมโทนนี่อยากมาอวดอีก น้าพาเดีขมอนขมอนนี่ก no, ันมาอวดเองเอาเออไม่เละไม่เละว่ามีห้างนี่แหละต้นกูม่แลพ่อกำลังอันนั้นตัดใหม่กำลังตัดใหม่นี่ใช่ ังอตโตนันติเดือนี่าทีาทีพี่น้องเลยโอ้มีไข่ตื่นสบายดีพี่น้องแี่เ่าแก่เดิมได้แแดงมาแล้วอะแม่ไมลูกแบบใหม่มืนีอวหัวตด้งนี่มเอนียหัวแดงเนาะ มานว่าสั่นอีกโอ้โอยย่าเล็บแบบมาเห็นค่ะฮั่งหม,หมุนมือสุดท้ายพี่น้องเอ้ยบ้านนี่มาเป็นถิดได้เป็นถิดแล้วเหาเห็ดนี่บ่เมนต์เขาช่องถิดวะเหมือนเขาเหมือนเสาเนาะเขามารอบซ่องเนาะอันเนี้ยตะกี้อ,อ,อ,อ่าถือถือผ้าให้แน่จังเลยมันเฉียบตีนข่อย พี่นองง้องเอ้ใส่มีผูถือผ้าใหา้โอ้ยคันสีเอาแวนนอกนอกับบทโมเฮนฮูโมเ็นหุ่งพี่น้องเอ้อะยู้เท้นนั่นแหนะละเหนะจังแ่แลวเออมีคนแห่แลวได้นเดนาะไก่มาแดงีบ้านข้องไวเนาะเป็นไว,นนวยกวัวเนาะ โอ้เด oh. okay. ือนเดือนหนึ่งห่อเ uh, UH, yeah, yeah, ันนี้โอ้ยเดือนสองเะไอกอเลยเดือนสองอย่างเขาเม้นตต่ว่าก็ไ่ด้ยากเลยเนาะเดือนซองพิงเลยเนาะเือเดือนสองดับอะไรได้เฮี้มเ้มห้องลงเออเมนก็เหี้มหาคำเนาะเหี้มหาคำอันี้เยะพี่น้อง นี่ๆใกล้ๆหนึ่งดอกใกล้ๆก็อันนั้นวังเฮาผู้เคขื่อนผู้หันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยใกล้ๆเนาะเลี้ยวบึงคือไกลเด้นเนาะอยู่อยู่ดอนหน้าเฮาเองมีผู้หน้าผอเน่าหน้าพผดสนชินชัย สื่อพ่อซาพงซื่อซ้อนไส้ได้พี่นไหมซ้อนชินไส้ซ้อนไส้ืฉอๆนะซ้อนซ้อนชินไส้ห่วยเป็นตำนานแล้วซ้อนชินไส้น่ะสื่อร้านเราเออเราซ้อนไส้ร้านเราชินไส้ปะโอ้ แม่เล่ขอทับบึงทับบึงบานแม่เล่เอาลงมาเด้อพี่น้องเลยไข่ใหญ่เลยได้พี่นอ้องเอา้หารสั้นสูงเดี๋ยวหาสิหาหล่อบึงก่อนามาเทเทเลยเต้นเต้นเต้นโอ้ยมึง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 พี่น้องมาทีอันน่ะมีไข่เลยพี่น้องเอามีเ,เท,เเทลงเ,เทลงมี มึงส yeah, okay, okay. oh, okay. ีมือ uh, ม okay. ีผู้อย่าเทออกพี่นี่นี่ย่อก้นเอ้ยย่อก้นย่อหัวน้ำติเออเจ้าประชามาเอ้ยน่อยน่ออประชื้อนี่ห้างหมดแดงมาพ่อห้างหมดแดงซั่มอันไหนสีมืออ่ะผีน่องไอ โอามือนี่มือสุดท้ายเอาก็เลยมาเหยียบไข่มาแดงโอ้มีไข่ใหญ่เลย,ยไปไหนโอ้ไข่ใหญ่ตกปุปุๆลงมาโอ้เฮงกระไลโอ้คู่โขดโลนตุนะ อ so ่างก็อ่างแบบนี้ก็บ๊ว้เลยเยห้กนอากะเอาหูวัดเดพีนองเ้ยเอากะเอาหูอัดเอาได้ไหมมี่เอ๊ หัวดหนึ่งค่ะอ้พี่น้องมีใหญ่แล้วแล้ววะบ่มีกระตามาแล้ววะโอ้โหัวนี้แหละเงีย,ย,ยแล้วโอ้นี่ยลุงเรื่องเพื่อนกะต่อมต่อมดินแล้วก็ให้ลุงเรื่องมาซักจ่ายให้ยันแบกกับม้วนขึ้นมาเล่นเนาะพี่น้อง Nếu à, nhang sieo mu đêng mahamu ỷ, đây nhiêu, cho na, ha, mơi điên nè, ba rồi, ừ. si sì nội bảo ม,ม,มันลายใดญม,มันขึงปวดู้จักเอาอีอออยังอายเห็ดยังอยู่กับยายนี่กะแล้วมึงไม่ไมชาวกับผูกาแเนี่ยผูกมันเมียนเดอนี่ถุงยางมาผูกใส่อันนี้มันปิวแวบๆได้นะถุงยางอันนั้นนะ ตอนนี้หนนันเสาพงกัอาปเดตหอดลังคาเนาะเมื่อน,นี้ก็มุงลังคาเสร็จเป็นทีนหอยแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้กับสาพองกับิลป์นในลงไปหางานทําอยู่กรุงเทพกรุงไทยภปเก็ตเนาะพี่น้องเมื่อพันธ์เาสำเร็จและห้คนแรกมาอยู่บ้านเป็นรักเป็นทานกันเนาะพี่น้องเมื่อน,นี้เขาก็สิตามหอยพันธ์ จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลา์กดแชร์กดซัพตะข่ายกดกระดิ่งดิ่งดิ่งสาวพองเน่เด้อพี่น้องสั่งบ้านสาวพองก็มีแต่เอื้อให้น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีเงินจ้างดอกสาวพองค่ะหาตังเหตตังหากันเนี่ยเนาะพี่น้องสาวพองค่ะตังเหตตังหาหาซอยตังหาเอื้อยหาน้องมาซอยเนาะพี่น้องบ่ได้จ้างดอกฟางค่ะ ทำเหตุต่างาเหมือนกัซาถูกขอบคุณมุงคุณอีพ่อยเมเนาะที่เปิ่แง่งพาฟังาษาต่าอ้นองเพิ่งก็มาซอยด้วยความเต็มมุกเต็มใจนาะพี่น้องเขากัสีได้ทำร่าก็จะพี่เนาะเรืยองตอนนี้เลยเนาะฝากกดไล์กดแซกุจตข่ายกกระดิ่งๆๆให้ซาลาเนเดอพี่น้องเป็นกำลังแหงใจให้มีผู้เนเดอื หาเงินมาเหตุหันเห็นมีผู้เนาะมีผู้อยากได้ห้านพี่น้องเอ้ยเน่ยปิดสีตามห้อยฟันใหญ่กะอุตสาสูอ่ะนาะพี่น้องอีกสองสามปีสองสี่สำเร็จรุ่หลวงเนาะพี่น้องเห็นได้แหละหางเงินโตกันเดียวอ่ะจีสามขอบสามคูวกะเป็นไข่ห่างห้างเนาะพี่น้อง บ,บุญวัสนาซาตาตางหลังเขาะได้สำนึกก็ดีใจเลยโดยซองเมือระยแห้งตัวเองสำนึกภูมิใจแล้วนอกพี่น้องก็ได้มากดติดตามกดไลค์กดแชร์กับสวยผุขาเนเดอร์พี่น้องเอ้สวยกดไลค์กดแชร์สวยสนับสนุนสปองเนเดอร์พี่น้อง